สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านสำหรับวันนี้แอดมินจะพาทุกท่านไปติดตามประเด็นสำคัญจากภาพเหตุการณ์การถอนอาวุธหนักของกัมพูชาที่กำลังเป็นที่น่าจับตามองในขณะนี้ครับคำถามคือทำไมกัมพูชายังมีอาวุธระยะไกลเหลืออยู่เป็นจำนวนมากและเพราะเหตุใดหลังการปะทะยาวนานกว่า 5 วันฝ่ายไทยยังไม่สามารถทำลายอาวุธหนักของกัมพูชาได้มากเหมือนในอดีตสาเหตุหลักๆอาจจะมาจากหลายปัจจัยทั้งเรื่องยุทธวิธีใหม่การกระจายกำลังการพรางอาวุธรวมถึงความเปลี่ยนแปลงของหลักนิยมการรบสมัยใหม่ที่อาจทำให้กองทัพไทยต้องหันกลับมาทบทวนแนวคิดการใช้กำลังและเทคโนโลยีทางการทหารอีกครั้งและที่น่าสนใจคือเราสามารถถอดบทเรียนจากสงครามนากอร์โนคาราบักระหว่างอาเซอร์ไบจานกับอาร์เมเนียมาใช้กับสถานการณ์ของไทยได้หรือไม่เพราะสงครามในครั้งนั้นเป็นตัวอย่างของการสู้รบระหว่างประเทศขนาดเล็กถึงกลางเป็นสงครามจำกัดพื้นที่ที่ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาเปลี่ยนสมดุลในสนามรบอย่างแท้จริงทั้งหมดนี้คือสิ่งที่เราจะมาวิเคราะห์และเจาะลึกในรายงานพิเศษในตอนนี้แอดมินขอเชิญทุกท่านไปติดตามรับชมการวิเคราะห์พร้อมๆกันเลยครับ คุณผู้ชมครับจากบทความของ Thai Armed Force สื่อทางการทหารที่น่าเชื่อถือได้ได้หยิบยกประเด็นสำคัญในหัวข้อที่ว่าทำไมอาวุธหนักโดยเฉพาะพวกจรวดหลายลำกล้องและปืนใหญ่อัตราจรของกัมพูชาถึงยังเหลืออยู่จำนวนมากเหตุใดกองทัพไทยจึงไม่สามารถทำลายอาวุธเหล่านี้ได้สำเร็จจากการปะทะล่าสุดในความขัดแย้ง 5 วันซึ่งแอดมินจะขอนำข้อมูลมาสรุปให้คุณผู้ชมได้รับฟังโดย Thai Armed Force ได้วิเคราะห์ไว้อย่างน่าสนใจดังนี้ครับ 1. การจัดลำดับความสำคัญของเป้าหมายของกองทัพไทย กองทัพไทยเน้นการสนับสนุนกำลังที่ปะทะอยู่ในแนวหน้ามากกว่าการยิงทางลึกเพื่อทำลายอาวุธสนับสนุนของกัมพูชา โดยความหมายก็คือในสถานการณ์การสู้รบที่ดุเดือดเป้าหมายอันดับแรกคือการปกป้องและรักษาแนวรบของไทยซึ่งเราน่าจะให้ความสำคัญเป็นอันดับหนึ่งครับรวมถึงการสนับสนุนหน่วยเข้าตีของเราด้วยเพราะหลายจุดเราไม่ได้ทำการตั้งรับอย่างเดียวแต่ว่าเราบุกเอาพื้นที่คืนเช่นที่ภูมะเขือหรือที่ช่องอานม้าและด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้การจัดสรรทรัพยากรของกองทัพไทยในการทำลายภัยคุกคามทางลึกมีความสำคัญรองลงไป โดยอาวุธที่เราใช้สนับสนุนก็จะเป็นพวกเครื่องบินรบปืนใหญ่สนามและอาวุธระยะไกลอื่นๆของเราซึ่งมีอยู่อย่างจำกัดเมื่อเทียบกับความกว้างของสนามรบยกเว้นเครื่องบินรบที่คิดว่าน่าจะเพียงพอกับการปฏิบัติภารกิจได้ครอบคลุมทุกแนวรบครับ ส่วนสมมติฐานที่ 2 ก็คือการจัดสรรทรัพยากรและความเพียงพอของกำลังพล ทั้งนี้อาวุธระยะไกลของฝ่ายเราและกำลังสนับสนุนอาจถูกใช้ไปในภารกิจข้อ 1 จนไม่เพียงพอสำหรับภารกิจทำลายอาวุธทางลึกของกัมพูชา สิ่งนี้มันก็หมายถึงว่าสนามรบมันกว้าง มีการกระจายกำลังรบ ซึ่งอาจนำไปสู่ข้อจำกัดในการใช้กำลังของเราให้มีประสิทธิภาพสูงสุดสำหรับทุกภารกิจที่เกิดขึ้นพร้อมกันนะครับ อีกทั้งอาวุธระยะไกลของเราก็น้อย โดยเฉพาะพวกจรวดหลายลำกล้องครับ แต่ว่าปืนใหญ่แอดมินคิดว่าน่าจะมีเพียงพอสมควร ข้อ 3 ปัญหาด้านข่าวกรองและการค้นหาเป้าหมาย จุดนี้สำคัญมาก คือเรามีอาวุธ แต่ว่าเราอาจจะขาดความสามารถในการค้นหาเป้าหมายที่ซ่อนเร้น หรือว่าขาดการบูรณาการระหว่างหน่วยค้นหาเป้ากับหน่วยยิง ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการทหารได้ให้ความคิดเห็นว่า ปัจจัยนี้เป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดในการทำลายอาวุธที่เคลื่อนที่เร็ว เช่นพวกจรวด หรือว่าปืนใหญ่อัตราจร เพราะหากว่าหาเป้าไม่เจอ ก็ไม่สามารถยิงได้ ส่วนตัวแอดมินมองว่าเราอาจจะมีโดรนตรวจการระยะไกลน้อยเกินไปนะครับ หรือไม่ก็เพราะว่าแนวรบมันกว้างใหญ่มาก จึงทำให้เกิดช่องว่างในการตรวจจับเป้าหมายได้ ปัญหาต่อมาก็คือข้อจำกัดทางด้านยุทธศาสตร์หรือว่านโยบายทางการเมือง รัฐบาลและกองทัพไทยอาจกำหนดขีดจำกัดการใช้อาวุธทางลึก เช่นการห้ามบินล้ำแดน หรือจำกัดระยะของอาวุธ เพื่อคงไว้ซึ่งหลักการการป้องกันตนเอง และในความขัดแย้งที่มีข้อจำกัดทางด้านการเมืองเหล่านี้ ก็มักจะมีผลอย่างมากต่อยุทธวิธีการรบ และอาจทำให้การทำลายเป้าหมายทางลึกทำได้ยากมากขึ้นครับ ส่วนปัญหาข้อที่ 5 ก็คือการซ่อนพราง หรือการวางกำลังของฝ่ายตรงข้าม ทั้งฝั่งกัมพูชาอาจไม่ได้นำอาวุธหนักเข้ามาใกล้กับแนวรบตั้งแต่แรก แต่พวกเขาเก็บอาวุธเหล่านี้ไว้เป็นกองหนุน หรือซ่อนพรางเอาไว้เป็นอย่างดีทำให้เกิดปัญหาในข้อ 3 และข้อ 4 ขึ้น ดังนั้นการปฏิบัติการทางการทหารของฝ่ายตรงข้าม ย่อมมีผลโดยตรงต่อความสำเร็จในการค้นหาเป้าหมายและทำลายอาวุธหนักของฝั่งเราครับ ก็คือแอดมินมองว่ากัมพูชาเขามีบทเรียนในอดีตแล้ว ทำให้การรบครั้งล่าสุดนี้ พวกเขาก็น่าที่จะต้องเตรียมตัวมาดีกว่าเดิมอย่างแน่นอนครับ หลักๆก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมที่ Thai Armed Force ได้วิเคราะห์เอาไว้อย่างน่าสนใจ หากว่าท่านใดสนใจที่จะอ่านบทความเต็ม เดี๋ยวแอดมินจะปักลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้นะครับ เอาละครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเรามาพูดถึงประเด็นสำคัญกันต่อ ซึ่งเราจะไปถอดบทเรียนการรบกันระหว่างอาเซอร์ไบจันกับอาร์เมเนีย ซึ่งแอดมินคิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์กับกองทัพของเรานะครับ โดยสงครามในภูมิภาคนากอร์โนคาราบักก็เกิดขึ้นในปี 2020 ระหว่างกองทัพอาเซอร์ไบจันผู้ชนะและอาร์เมเนียได้กลายเป็นกรณีศึกษาสำคัญสำหรับกองทัพขนาดกลางทั่วโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับกองทัพที่กำลังเผชิญกับภัยคุกคามทางยุทธศาสตร์ที่คล้ายคลึงกัน บทเรียนเหล่านี้มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อกองทัพไทย ในการปรับปรุงและพัฒนากองทัพให้พร้อมรับมือกับสงครามยุคใหม่ได้ครับ โดยเรื่องแรกที่น่าสนใจก็คือระบบอากาศยานไร้คนขับ และการบูรณาการวงรอบการสังหารให้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น กองทัพอาเซอร์ไบจานประสบความสำเร็จอย่างเด็ดขาด จากการใช้โดรนโจมตี และโดรนลาดตระเวน เช่นโดรนเบลักตา TB2 ของตุรกี และโดรนฮาลอปของอิสราเอล กองทัพอาเซอร์ไบจานสามารถครองอากาศระดับต่ำได้อย่างสมบูรณ์ พวกเขาได้ใช้โดรนโจมตีพิสัยไกลในการทำลายรถถัง ปืนใหญ่สนาม และระบบป้องกันพลังอากาศภาคพื้นดินของอาร์เมเนียอย่างเป็นระบบ ตั้งแต่ช่วงต้นของสงคราม โดยมีความเสี่ยงต่อกำลังพลฝ่ายโจมตีน้อยที่สุด สำหรับบทเรียนนี้กองทัพไทยอาจจะต้องลงทุนอย่างเร่งด่วนในเรื่องของโดรนที่มีความสามารถในการโจมตี และโดรนที่มีความสามารถในการลอยวนเพื่อรอคอยเป้าหมาย เช่นพวกโดรนเลนเซตหรือว่าโดรนแบบฮาลอปเพื่อสร้างความได้เปรียบในการลาดตระเวนและโจมตีระยะไกล รวมถึงการพัฒนาขีดความสามารถในการผลิตหรือประกอบโดรนเองภายในประเทศ อันนี้แอดมินก็มองว่าทางฝ่ายไทยก็พยายามที่จะทำเรื่องนี้อยู่นะครับ เพราะว่าอย่างโดรนฮาลอปหรือว่าโดรนเลนเซตมันสามารถบินวนเหนือสนามรบรอคอยพวกปืนใหญ่สนาม ปืนใหญ่ตาจรหรือว่าระบบจรวดหลายลำกล้องนะครับ เมื่อพวกมันตรวจพบเป้าหมาย ก็จะสามารถพุ่งเข้าชนเป้าหมายได้ทันทีครับ ส่วนข้อที่ 2 ก็คือการบูรณาการด้าน sensor and shooter โดยโดรนที่ไทยผลิตเองก็จะทำหน้าที่เป็นเซ็นเซอร์ในการค้นหาเป้าหมาย ส่วนตัวยิงเรามีหลายตัวนะครับ อย่างเช่น DTI 1G ปืนใหญ่ ATMG เนาะมีหลายแบบเลย แต่ว่าสิ่งที่เราต้องปรับปรุงก็คือห่วงโซ่ในการสังหาร เราทำยังไงก็ได้ให้มันสั้นที่สุดนะครับ ด้วยการเชื่อมโยงข้อมูลต่างๆ จากโดรนเรดาร์และเซ็นเซอร์ต่างๆ เข้ากับหน่วยยิงปืนใหญ่ และระบบจรวดหลายลำกล้องทำให้มันสามารถตอบโต้ได้อย่างอัตโนมัติ และรวดเร็วที่สุดครับ ส่วนอย่างที่ 3 ก็คือระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ โดยเฉพาะหน่วยเคาน์เตอร์โดรนต่างๆ จุดนี้ถือว่าสำคัญมากนะครับ แอดมินก็เชื่อว่าทางฝั่งไทยมีอย่างแน่นอน แต่เราก็ไม่รู้ลึกๆนะครับว่าเรามีเยอะขนาดไหน หรือว่ามีเพียงพอมากหรือไม่นะครับ เพราะว่าสงครามสมัยใหม่ต้องยอมรับจริงๆว่าโดรนนั้นเข้ามาเปลี่ยนแปลงการรบอย่างแท้จริง หากว่าฝ่ายไหนสามารถสกัดกั้นโดรนฝ่ายตรงข้ามได้ดีกว่า ก็จะทำให้ฝ่ายนั้นได้เปรียบครับ ส่วนข้อที่ 4 ก็คือการทำสงครามข้อมูลข่าวสาร อาเซอร์ไบจานได้ใช้คลิปวิดีโอที่บันทึกผ่านโดรน เพื่อเผยแพร่ผ่านโซเชียลมีเดีย เพื่อสร้างความหวาดกลัว และทำลายขวัญกำลังใจของทหารอาร์เมเนียอย่างรุนแรง ส่วนฝ่ายไทยเนี่ยก็คงต้องทำสงครามข้อมูลข่าวสาร และการต่อต้านข่าวปลอม เพื่อรักษาความมั่นคงของประเทศ และเพิ่มขวัญกำลังใจของทหารฝ่ายเราด้วยครับ ส่วนข้อที่ 5 ข้อสุดท้ายก็คือการปฏิบัติการร่วมระหว่างเหล่าทัพชัยชนะของอาเซอร์ไบจานเกิดจากการประสานงานที่เหนือกว่าระหว่างโดรนอาวุธระยะไกลและกองกำลังภาคพื้นดินนะครับ ส่วนกองทัพของเราอาจจะมีการเร่งบูรณาการระบบบัญชาการการควบคุมของทั้ง3เหล่าทัพให้เป็นหนึ่งเดียวในจุดนี้กองทัพไทยเนี่ยมีการฝึกร่วมกันอยู่แล้วระหว่างกองทัพบกกองทัพเรือและกองทัพอากาศอย่างไรก็ตามหากว่าเรามีการพัฒนาให้สมบูรณ์ให้ได้มากที่สุดมันก็จะเป็นการเพิ่มโอกาสให้เราสามารถเอาชนะสงครามได้มากขึ้นตามไปด้วยครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับคุณผู้ชมหากว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกับแอดมินได้ที่ด้านล่างคลิปนี้นะครับก่อนจากกันแอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคยแอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินคนนี้ได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ